สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอางานตัวฮิตตัวดังนะคะ ลูกค้าขามาเปิดรีวิวอัปเดตให้ชมกันสำหรับรุ่นนี้เป็นงานรหัส เค ดับเบิลยู อี นะคะ หกศูนย์ห้า เอ สเวตเตอร์ฮูดบุขนนั่นเองค่ะ ลูกค้าวันนี้มาอัปเดตรีวิวให้ชมกันแล้วนะ ใครอยากตุนอยากสั่งสั่งด่วนๆเลย แล้วก็กระสอบรีวิวที่รีวิววันนี้มีส่วนลดให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ อีก สามร้อย บาท ใครอยากได้รีวิวทักแชทหาแอดมินด่วนๆเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเริ่มรีวิวกันได้เลยนะคะ รุ่นนี้ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ อัปเดตล็อตล่าสุดประมาณ สอง ปีที่แล้วลูกค้านะ เป็นงานที่ Uniqlo ออกเยอะมากๆนะคะ ลูกค้าเป็นงานที่ Uniqlo ออกเยอะมากๆ แล้วก็เป็นงานที่ลูกค้าตามหากันหนักมากสำหรับสเวตเตอร์ฮูดบุขนนะคะ ลูกค้า เออ ต้องบอกเลยนะ ลูกค้าดูนะ ตัวแรกตัวที่สองตัวที่สามเป็น Uniqlo ทั้งนั้นว่าแล้วทำไมลูกค้าถึงชอบนะคะ งาน Uniqlo ออกเยอะมากสำหรับกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าใครที่ขายงานฮูดบุขนน่ะลูกค้ารุ่นนี้ต้องจัดเลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเป็นงานฮิตนะ งานมีน้อยด้วยนะคะ ลูกค้าสินค้ามีจำนวนจำกัด เพราะฉะนั้นลูกค้าที่สามารถตุนได้ตุนก่อนได้เลยลูกค้านะ ถ้าไปรอหน้าหนาวปลายปีไม่ทันแน่นอนค่ะ น่าจะหมดนะคะ ลูกค้าน่าจะหมด แล้วก็ตอนนี้สินค้ามีไม่เยอะเลยนะที่โกดังได้มา เพราะว่าโรงงานก็ไม่เพียงพอเหมือนกันนะคะโอ้โห นี่ตั้งแต่พูดมาเนี่ยลูกค้าได้นับ Uniqlo ไหมออกไปกี่ตัวแล้วลูกค้า Uniqlo คือออกเยอะนะตัวนี้นะคะ ลูกค้าขาแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะออกเป็นแนวสีพื้นนะคะ เป็นโทนสีพื้นสไตล์นี้เลยงานบุขนใส่กันหนาวค่ะ ลูกค้านะ ใส่ไปเที่ยวขึ้นเขานะคะ ลูกค้าขาลูกค้าโซนเหนือเนาะอากาศเย็นๆนะคะ ลูกค้าขาชอบนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ขายทำราคาได้ เพราะว่าถ้ารุ่นนี้ออกช็อปก็คือหลักพันเลยลูกค้านะคะ โอ้โห เห็นไหมคือรีวิวให้ดูจริงๆไม่จกตานะเนี่ย Uniqlo อีกแล้วคือแบบต้องแย่งกันโชว์เลยลูกค้า แล้วซับในนะคะกับด้านนอกลูกค้าสีมันตัดกันสวยมากนะคะ งานก็คือคลาสชายหญิงเลยลูกค้ายูนิเซ็กนะ ชายใส่ได้หญิงใส่ได้ งานญี่ปุ่นรุ่นนี้นะคะ ถ้าเป็นงานบุขนเนี่ยจะมีแค่ป้าย เค ดับเบิลยู อี หกศูนย์ห้า รุ่นเดียวเท่านั้นนะคะ ที่สำหรับเป็นกระสอบแบบนี้ทั้งลูกนะคะ ใครที่สนใจลูกค้ารีบทักแชทด่วนๆนะคะ ลูกค้าตุนได้ตุนเด้อลูกค้าขา ส่วนใหญ่จะเป็นงานมีฮูดผ่าหน้านะ ลูกค้าจะเป็น feel feel นั้นเลย แล้วก็อาจจะมีงานที่เป็นสไตล์ไม่มีฮูดคละไปด้วยนะคะ แบบสวมผ่าหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือผสมกันในกระสอบเลยลูกค้าดูดิ โอ้โห หยิบมาก็คือ Uniqlo ทั้งนั้นลูกค้านะคะ และเป็น Uniqlo จากญี่ปุ่นแท้ด้วยนะคะ ลูกค้าขาเพราะว่าสินค้าของเราตัวนี้นะคะเป็นงานญี่ปุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้า นี่ Uniqlo แล้วคือแบบไซส์ก็คือดีนะไซส์ L เอ็กซ์ แอล อย่างเงี้ยลูกค้าโทนเนี้ยเนาะคือวัยรุ่นนะวัยทำงานคุณผู้ใหญ่ผู้ชายผู้หญิงใส่ได้เลยลูกค้าเป็นโทนแบบสีสุภาพนะคะส่วนใหญ่เขาคือจะไม่ได้แบบมีลวดลายอะไรมากมายส่วนใหญ่เขาจะเป็นสีพื้นนะคะแต่เขาซ่อนแบบงานแบรนด์อะลูกค้าไว้ด้านในคือหนูต้องบอกเลยนะว่ากระสอบเนี้ย Uniqlo อะเยอะจริงๆนะคะ Uniqlo เยอะจริงๆยูนิ Uniqlo แบบ ป้ายแบบแปลกๆอะเยอะมากลูกค้านะคะสามารถลุ้นได้ในกระสอบนี้เลยนะคะหลักๆก็คือจะเป็น Uniqlo เนาะแล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติมเป็นงาน จี ยู งาน Gap แบบนี้ Gap เขาก็จะมีโลโก้สกรีนด้านหน้าลูกค้านะคะนี่โลโก้สกรีนด้านหน้าเดี๋ยวให้น้องลูนรูดซิปให้พี่นะคะอย่าง Gap เขาก็จะมีเป็นงานสกรีนด้านหน้าของเขาลูกค้างานรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆแล้วก็หายากมากๆนะคะลูกค้าเอาไปขายทำกำไรได้แบบมหาศาลเลยสำหรับตัวนี้นะลูกค้าเอาไปขายสองร้อยทั้งร้านก็ได้สองร้อยห้าสิบทั้งร้านก็ได้ลูกค้าอาจจะมีไซส์เด็กเล็กไปด้วยนะลูกค้าผสมไปแต่ว่าก็เป็นของ Uniqlo เช่นเดียวกันค่ะลูกค้า เออบอกแล้วว่าปังลูกค้าใส่กันหนาวนะใส่ไปเที่ยวดอยขึ้นเขานะคะได้เลยลูกค้านะคะช่วงปลายปีลูกค้าไม่ต้องรอนะอันนี้หนูจะทยอยอัปเดตรายการของหนาวทยอยรีวิวทยอยถ่ายคลิปให้ลูกค้านะเพราะว่าถ้าไปรอให้ทำช่วงปลายปีคือไม่ทันไหนจะลูกค้าหน้าร้านลูกค้าหลังบ้านโอ้โหออเดอร์ถล่มทลายมากๆเลยกลัวจะไม่มีเวลาทำรีวิวให้ลูกค้านั่นแหละนะคะลูกค้าขาวันนี้ยังมีของพร้อมส่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วตุนได้ตุนเลยนะคะลูกค้าขาใครที่เห็นคลิปนี้ไม่ต้องลังเลแล้วลูกค้ากำไรทั้งนั้นแล้วก็จำนวนตัวลืมแจ้งนะคะจำนวนตัวจะได้อยู่ประมาณสองร้อย สองยี่ประมาณนี้ลูกค้านะคะสองร้อย สองยี่ประมาณนี้ลูกค้าค่ะเพราะว่าผ้าบุขนเนาะเขาอาจจะมีความหนาขึ้นมาหน่อยลูกค้านะคะตัวนี้ประมาณสองร้อย สองยี่นะลูกค้าลองไปเฉลี่ยต้นทุนดูก็ได้ในส่วนของราคาราคาถูกมากนะคะลูกค้าอาจจะคิดว่ามันกระสอบเป็นหมื่นแน่เลยไม่ใช่ค่ะลูกค้านะคะกระสอบกระสอบก็คือแบบถูกมากลูกค้าเดี๋ยวทักแชทหาแอดมินได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าเราอาจจะไม่ได้ลงราคาให้ลูกค้าดูทางหน้าเพจนะคะวันนี้มาอัปเดตรีวิวให้ชมกันลูกค้างานก็คือยังสวยยังว้าวเหมือนเดิมนะคะชอบความที่แบบเขาทำสีตัดโทนตัดกันกับด้านในอะลูกค้าเวลาใส่แล้วแบบมองเข้าไปแล้วมันสวยมันดูมีอะไรมันดูมี detail นะอ่ะ Uniqlo อีกแล้วเห็นปะเออแล้วก็ด้านหลังที่น้องวิโชว์เป็นของ รีวาย
เท่มาก
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นแบรนด์ลูกค้านะคะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อะไรไม่รู้แต่โคตรเท่
นี่คือแบรนด์เนาะแล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็นงานแฟชั่นเฮ้ยนี่ก็เท่นะเนี่ย นี่
ไม่รู้ป้าย
North Alaska อุ้ยสวยมากลูกค้าเห็นปะ งานคือพร้อมขายลูกค้าอาจจะแค่เอาไปรีดพอนะคะแต่ถ้าใครเอาไปซักเอาไปอบนะผ้าเขาก็จะฟูขนเขาก็จะฟูนะคะแล้วมันก็คือสวยเลยนะคะอันนี้เขาอัดก้อนมาผ้าเขาอาจจะแบบว่าแบนหน่อยยับหน่อยนะคะลูกค้าขาเนาะแต่ถ้าลูกค้าเอาไปซักอบบอกเลยว่าฟูนะคะแบรนด์คือจุกๆลูกค้านะคะล็อตนี้ ตุนได้ตุนนะมีไว้ตุนสักก้อนสองก้อนเนาะสำหรับคนที่ทุนน้อยๆอ่ะลูกค้าตุนได้เลยลูกค้าจ๋านะสำหรับใครที่ มีกำลังซื้อเยอะตุนไปเลยสิบก้อนยังไงก็ขายหมดขายได้แน่นอนค่ะลูกค้านะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเข้าช่วงหน้าหนาวทีอากาศหนาวทีนะลูกค้าหนูบอกเลยนะว่าหาของขายไม่ทันแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วตุนได้ตุนลูกค้าลูกค้าเจ้าใหญ่ๆเขาก็มาตัดงานหนาวกันไปแบบหลักร้อยก้อนแล้วนะช่วงนี้นะคะเพิ่งจะแค่เดือนหกเองลูกค้าเขาก็มาดิวเขาก็มาตัดงาน ก้อนยกกระสอบราคาส่งไปแบบหลายเจ้าแล้วเพราะฉะนั้นแล้วตุนได้ตุนเลยนะคะลูกค้าอาจจะไม่ได้แบบมาทำรีวิวให้ดูบ่อยๆนะคะลูกค้าอันนี้ก็คือเป็นการเปิดรีวิวปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นสำหรับตัวนี้นะคะลูกค้าเพราะว่างานขายดีและที่โกดังก็ไม่ได้มีสต็อกเยอะด้วยลูกค้าเพราะฉะนั้นรีบเลยนะคะมีไม่เยอะสำหรับสต็อกตอนนี้นะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าล็อตหน้าโรงงานจะได้มีเข้ามาอีกหรือเปล่านะคะเออจิวนะคะเออ
เราจะไม่พูด
แก๊ปด้านหลังสวยมาก เห็นไหมงานแก๊ปเขาก็จะมีแบบ สไตล์ของเขาเลยก็คือพิมพ์ ปัก จี เอ พี ด้านหน้าเลยลูกค้านะคะแบรนด์หลักๆที่ลูกค้าจะได้ในกระสอบนี้คือ Uniqlo เป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็อาจจะมีแบรนด์อื่นๆเพิ่มเติมไปด้วยนะคะโทนสีประมาณนี้สีดำสีเทาสีกรมเข้มกรมอ่อนน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนสีนูดนะคะลูกค้าขาแล้วก็มีสีแฟชั่นด้วยก็จะเป็น แฟชั่นไม่จัดจ้านมากจะเป็นแนวพาสเทลหน่อยลูกค้านะสีชมพูพาสเทลสีฟ้าพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะค้าๆกันไปเลยในกระสอบนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจจัดรหัสนี้ได้เลย เค ดับเบิลยู อี หกศูนย์ห้า เอ นะคะน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลค่ะลูกค้าหนึ่งร้อยกิโลลูกค้าได้ไปคุ้มๆเลยนะคะ Uniqlo แทบจะทั้งกระสอบนะคะลูกค้านี่ Gap อีกแล้วงานพาสเทลสวยมากนะคะ อ่ะนี่แบรนด์ Gap ลูกค้าแล้วไซส์ดีนะไซส์ไม่เล็กลูกค้าขา ออกตั้งแต่ S M L X L ประมาณนี้เลยลูกค้านะคะใส่กันหนาวได้เลยนะคะตุนได้ตุนเลยลูกค้าเจ้าใหญ่เจ้าประจำที่แวะเวียนมาดูรีวิวนี้ลูกค้าจัดรหัสนี้ได้เลย เค ดับเบิลยู อี หกศูนย์ห้า ใครที่ไม่เคยได้ลองอยากให้ลองสักครั้งนะเพราะว่า งานสวยจริงๆ ลูกค้าแล้วมันทำกำไรได้นะคะ ตัวนี้นะคะวันนี้มาอัปเดตรีวิวให้ชมหวังว่าลูกค้าจะชอบนะ กระสอบรีวิวน้องมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ใครอยากรับรีวิวนะคะ ก็แจ้งแอดมินหลังบ้านได้เลยนะ ว่ารับกระสอบรีวิวนะคะ เพราะว่ารีวิวเรามีส่วนลดให้มูลค่า สามร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าวันนี้มาทำรีวิวให้คืองานสวยจริงๆ ลูกค้าลองดูก่อนนะคะ ลองดูก่อนได้คือแบบ ทรงอ่ะเขาจะเป็นทรงสไตล์นี้ลูกค้านะคะ ลูกค้าลองดู แค่แบรนด์ดูแค่แบรนด์อย่างก็พอส่วนใหญ่เป็นงานหัวทั้งหมดเลยอะลูกค้านะ ส่วนใหญ่ก็คือได้หัวทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยเห็นปะถ้าแบรนด์ไม่ได้อยู่ที่หลังคอเสื้อนะลูกค้าเขาก็จะอยู่ที่ข้างลำตัวเนาะเนี่ยเห็นปะเห็นป้ายแท็กเขาไหมเขาก็จะอยู่ที่ข้างๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าเนาะเออแล้วข้างในก็คือแบบใหม่สะอาดสวยนะคะ ราคาดีด้วยไม่ถึงหมื่นค่ะ ลูกค้ากระสอบนี้นะคะ ราคาคือแบบ ตาแตกลูกค้าหนูพูดเลยนะ ราคาตาแตกจริงๆนะคะ ลูกค้าปกติถ้าเป็นงานแนวนี้และหายากขนาดนี้ ขายหลักหมื่นลูกค้าก็เอาค่ะ ลูกค้าแต่ว่านี่บอกเลย sabuyorder จัดราคาสุดพิเศษให้ปีนี้ก็คือแบบราคาดีงามพูม่า โอ้โห นอกจากมีแบรนด์ห้างแล้วก็มีแบรนด์กีฬาด้วยลูกค้าพูม่านะคะ Uniqlo ก็จะมีแบบ Uniqlo ป้ายใหญ่เนาะป้ายเล็กก็คือคละๆกันเลยลูกค้าเออแล้วก็กระสอบนี้มีรีวายด้วยนะ ใครอยากได้จัดได้เลยนะคะ ลูกค้าขาสำหรับรุ่นนี้ KWE หกศูนย์ห้า เอ แจ็คเก็ตบุขนสเวตเตอร์บุขนนะคะ ลูกค้าขาเนาะสเวตเตอร์ hood บุขนนะคะ ลูกค้านะ คือมันสวยแบบสวยจริงลูกค้าสวยจริงนะคะ เนี่ยใครที่เห็นคลิปนี้ run อยู่นะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดนะคะ เพราะว่า sabuyorder ก็คือแบบมีลูกค้าเจ้าเก่าเจ้าประจำลูกค้าใหม่แวะเวียนกันมาตลอดลูกค้า แล้วตอนนี้สต็อกสินค้ามีไม่เยอะ เพราะฉะนั้นลูกค้าอยากได้ก็คือจัดได้เลยนะ ลูกค้ารุ่นนี้ KWE หกศูนย์ห้า เอ แบรนด์คือว้าวจริงๆ ลูกค้าไม่โกหกไม่จกตาแน่นอนนะคะ ไม่โกหกไม่จกตาแน่นอนลูกค้าค่ะ เออ พี่ขอดูสีชมพูหน่อยสวยอ่ะ เออ นั่นแหละ สีมันตัดกันกับ งานบุขนด้านในแล้วก็ สีของเสื้อด้านนอกอ่ะลูกค้า มันมีความตัดกันแล้วมันดูดีมากนะคะ อันนี้คือตรงๆ อุ๊ย Star Wars ลูกค้า Uniqlo collab กับ Star Wars ค่ะ อุ๊ย สวยมาก ไม่รู้จะอวยยังไง คือแบบสวยจริงๆ แล้วไซส์ดีงานคือ ขาดเสียช้ำคือน้อยมากอะลูกค้าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ ที่เหลือคือขายได้หมดเลย แล้วก็มีกั๊กติดไปให้ด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวให้น้องลูนโชว์นี่เป็นกั๊กแบบนี้ เออ นี่ก็เท่ของ Uniqlo เหมือนกันนะคะ ลูกค้าเนาะ เออ ใครอยากได้รุ่นนี้จัดได้เลยนะคะ วันนี้มาอัปเดตรีวิวให้ชมกัน ใครสนใจทักแชทสั่งซื้อสินค้ารหัสนี้ได้เลย KWE หกศูนย์ห้า เอ นะคะ ลูกค้าขาเนาะ วันนี้รีวิวคร่าวๆประมาณนี้ละกัน กระสอบรีวิวมีส่วนลด สามร้อย ใครอยากได้จัดได้เลย วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ